คน ทุกคน ทุกคนไปกดอะไรปะไปกดไปกดน้ำพริกนี่ดีกว่าปะอ่ะ สระแก้วน้ำพริกปะ ห้าสิบแปดบาทคนละสามกระปุกส่งฟรีปะ อุดหนุนได้เลย สระแก้วเนี่ยสงสัยพรุ่งนี้ผมต้องคุยกับทางผู้ช่วยผมอะต้องคุยกับน้องอีกสักครั้งหนึ่งอะนะฮะ ไม่มีมะม่วงเอมไม่ได้เอาขึ้นมา โอ้ยจะคุยยังไงดีเนาะ วันนี้ก็คุยกับลูกน้องนะฮะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลา นะฮะน้องจะเป็นคนที่แบบเอ๊ยยังไงมะม่วงฟรีสไตล์มาละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทตะกร้าหนึ่ง อ่ะทุกคน ไปซื้อให้ อยู่ตะกร้าหนึ่งอยู่ตะกร้าตะกร้านี้ตะกร้าตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งไปซื้อหน่อยไปมะม่วงฟรีสไตล์ ไปซื้อหน่อยไปซื้อหน่อย ของเธอเอมไป ไปไปช่วยกันอุดหนุนก่อนไป คือ ซ้อมก็ซ้อม อยู่กันมาก็อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ แกไม่มีสติอ่ะเออเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดนะหนึ่งคือแกไม่ค่อยมีสติ แกไม่ค่อยมีสติ เออสอง แกควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางอย่าง เออ แล้วแกไม่เข้าใจการประกวดนางงามหรือเปล่า ว่าการประกวดนางงามมันคือการทำโชว์ จะเดินผิดเดินถูกแล้วจะสะดุ้งไปสะดุ้งมายกมือไหว้อย่างเงี้ยมันตลกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องเตือนกันแบบ หนักหนาสาหัสอีกสักรอบหนึ่ง สายลับเหรอ คือ คือในเมื่อเขาเลือกมาแล้วอ่ะเราก็มีหน้าที่จะต้องทำงานต่อไป แต่ตอนนี้มันพลาดไปตลอดไง เข้าใจปะ ตั้งแต่วันแรกที่โรงแรมก็อุทานด่าสะดุดอยู่คนเดียวก็ไม่รู้สะดุดอะไรพื้นเรียบไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำบันไดไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ก็สะดุดไม่รู้สะดุดอะไร นะแล้วก็ชอบลืมของมาสายลืมมงกุฎ อืม แล้วก็ วันนั้นก็เอาเรื่องชุดไทย แล้วก็เรื่องอะไรกันมันหลายเรื่องอ่ะเออ แล้วก็ มาวันนี้อีก เขาเป็นสายลับเหรอ ตอนนี้ห้องเสื้อชุดไทยแจ้งความเยอะมาก คือมันเยอะไงมันเยอะ ใครส่งเธอมา เอ๊ะมันมีอะไรอีกอันหนึ่งนะจำไม่ได้ ไม่น่างงเนาะอย่างเมื่ออย่างอย่างวันนี้ไม่น่างง เพราะมันแค่ปกติเลยยืนหยุดแล้วเรามีคนให้ traffic ด้วยไงยืนและหยุด หยุดทุกคน โอ้ยทุกคนเอานี่ดีกว่าป่ะเซรั่มเนี่ย ห้าสิบแปดบาทเซรั่ม ทุกคนรีบไปเอาเลยป่ะทาเช้าเย็น ฝ้ากระจุดด่างดำความเหี่ยวความย่นหายฝ้าหายความดำความหมองความคล้ำ แดดไหม้หายใครทำกับข้าวหน้าเตาเยอะๆหน้าหมองหน้าไหม้หน้าหยาบก้านหายไป ให้ราคาพิเศษให้อีกยี่สิบขวดไปกดให้หมดไปหมดแล้วจบเลย ใช่ใช่แล้ววันเดินชุดไทยอ่ะ <coughs> วันเดินชุดไทยก็หน้าเหมือนร้องไห้ แล้วก็ให้ไลฟ์ขายของก็ร้องไห้ เออ มันก็เลยเยอะแยะไปหมด หมอสืบให้ดีๆคนนี้แปลกๆ ทุกคนรีบไปกดก่อนมันเยอะเนาะอ่ะวันแรกสะดุดด่าหยาบ อ่ะชุดไทย ทีมงานขนไปไว้ในห้องแขวนอยู่ก็เห็นว่าเป็นชุดไม่ได้มีอะไรไม่ได้ใส่ไว้ในถุงสูทไม่ได้ใส่ไว้ในกล่องเห็นแต่เฉยๆ เวลาทีมงานให้ไลฟ์ก็พูดกับสาวเย้าแย่อะ ก็ร้องไห้ พอร้องไห้ก็บอกว่าร้องไห้เพราะว่าคนมาดูเยอะดีใจ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้ดีใจเนี่ย มันร้องไห้แล้วไม่ได้พูดว่าดีใจว่าคนมาดูเยอะ ร้องไห้เหมือนถูก กดดันนะ อืมวันเดินชุดไทยก็หน้าเหยจะร้องไห้ตลอดเส้นทางที่ออกมาเดิน อืม อีกวันหนึ่งก็ลืมมงกุฎไว้ที่ล็อบบี้ขึ้นรถคนสุดท้าย วันนี้ก็เดินไปเรื่อยไปเปื่อยง่ายมาก blocking เดินออกมาตรงหยุดแล้วเรามี <coughs> เรามี choreograph อะให้สัญญาณไง ตึงตึงตึงหยุด หยุดให้กล้องไกลจับ แล้วก็ อย่างนี้ ก็คือ หันมาทางซ้ายมือของตัวเองขวามือของ choreograph เพื่อจะไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่มองมือเขาเดินแล้วเขาไม่หยุด pose อ่ะเขาไปเลยอ่ะหมุนไปทางซ้ายเลยไอ้ไปอีกทางนึงแล้วจะเลี้ยวไปทางอื่น choreograph ก็กลับมาเพราะว่าเดี๋ยวไปบังวีนา กลับกลับเขาก็งงอ่ะแล้วพองงปั๊บควรจะเดินนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยตลกอ่ะ อืมปลดอะคงไม่ปลดหรอก อืม แต่ว่าจะทำยังไงอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจกันซีนหรอกแต่เพราะความเป็นอย่างนี้แหละอิเละเขะขะไปหมด มันอิเละเขะขะไปหมดมันเสียสมาธิ คนอื่นไง อุตรดิตถ์สวยครับวันนี้ มาทุกคน อีกแปดขวดสุดท้ายหมดแล้วไปช่วยกันอุดหนุนกันเร็วอ่ะใครจะฉลองวันเกิดผมมากดตะกร้าเร็วคนละนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมจะต้องขออนุญาต ลองคุยดูด้วยตัวเองเพราะว่าธรรมดาพี่ปูพี่แวนอะไรเงี้ยเป็นคนดูแลทั้งหมดเป็นเฮดแต่ว่าก็มีพี่ตรงพี่เต๋ามีแบบ ระดับ ลงไปอีกอย่างเงี้ยช่วยดูอีกแต่ทีนี้ ผู้ผู้ช่วยผมก็ได้พูดแล้วเออ ก็ได้พูดแล้วแต่มันก็มันยังไม่ work มันก็ยังไม่ work มันก็ยังไม่ work เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุย ต้องต้องขอคุยแล้วก็ ต้องฝึกการเดินด้วยอ่ะ คือมันเดินผิดปกติอ่ะ มันเดินแตกต่างกันมาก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  คือคนอื่นเขาเดินแบบหนึ่งน้องเดินแบบหนึ่งมันก็เรื่องยังไงวะ แล้วก็ โมเมนต์อารมณ์ สีหน้า คนอื่นเขาเดินแบบแบบนึง <laughs> คนข้างหน้าคนข้างหลังก็เดินน้องก็เดินแตกต่างกับชาวบ้านเขาไป มันก็ไปเรื่อยไปเปื่อยมากเลย <coughs> ทำอย่างนั้นไม่ได้ย้ายไปเดินคนสุดท้ายไม่ได้ คนสุดท้ายก็มีความสำคัญ <coughs> จะเดินตรงไหนมันก็ต้องถูกอืม มันไม่ได้ปัญหาอยู่ที่เดินคนสุดท้าย หรือเดินคนที่เท่าไหร่ปัญหาคือเดินผิด นะฮะปัญหาคือเดินผิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคุยจริงจังเนาะ ปัญหาคือเดินผิดไม่ใช่ปัญหาคือเดินคนที่เท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมคุยเอง ขอเย็นๆนะเย็นๆให้พวกนางไปทำกิจกรรมกันก่อน เย็นๆตอนจะกินข้าวเย็นเดี๋ยวเหมือนมาป่วน แบบเนียนตื้อเงียบๆ มีประโยชน์แอบแฝง เออก็ไม่รู้เหมือนกันสายลับเออแหมมันจะขอบคุณครับคุณชาย ใครขนาดนั้นเลยเหรอมันจะเป็นสายลับเลยเหรอ วีนาอยู่หลังน้อง เอาใครจะกดแล้วจะเดี๋ยวจะลงแล้ววีนาอยู่หลังครับ ขิงขิงเป็นนางงามคุณภาพคุณภาพนะ เป็นนางงามคุณภาพ แต่มันอาจจะตอบ ความชอบของทุกคนไม่ได้หรือเปล่าแต่เป็นนางงามคุณภาพเลยแหละ อุตรดิตถ์ สวย beauty queen เซ็กซี่หุ่นดี เริ่มมีออร่าสว่างสว่าง นครศรี beauty queen สวยเดี๋ยวขอดูชุดว่ายน้ำก่อนว่าผอมจริงไหม แต่ดูเหมือนผอมจริง ลิต้าเป็นอีกคนหนึ่งที่กราฟกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เวลาอยู่บนเวทีลิต้าก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่นิ่งก็ถือว่าโอเคถูกต้องอยู่ข้างล่างก็เล่นไป สงขลาสงขลานี่รวบตึงหรือแสกกลางหรือเสยเปียก อะไรอย่างเงี้ย จะเกิดอย่างรุนแรง เออจะเกิดอย่างรุนแรง วันนี้เชียงใหม่สวยนะครับ วันนี้เชียงใหม่สวย วันนี้ผมให้ดาวดวง ใหม่ๆที่โผล่ๆขึ้นมานะ ผมให้อุตรดิตถ์ นครศรีธรรมราช เชียงใหม่ ที่ปรับลุคตัวเองออกมาให้แบบต่างจากสิ่งที่เคยเห็นได้ชัดเจน มีจังหวัดอื่นด้วยแต่ผมจำไม่ได้อะเด เพชรบุรีก็ดีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ก็ดี ประจวบคีรีขันธ์ก็ดีวันนี้ อันนี้คือแถวถัดๆไป จวบคีรีขันธ์ ชลบุรีวันนี้ชุดราตรีสวย หน้าสวย ชลบุรีเนี่ยมันเขามีหลาย character นะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็หน้าเปลี่ยน ระนองน้องล่าเริงนะน่าเอ็นดู เดลเหรอเดลไม่มีปัญหาเดลเป็นคนแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับล้มก็ล้มฮะ ทุกคนมีใครไปกดตะกร้าเร็วพันเจ็ดร้อยคนดูอึ๊บโอ้โหไม่มีใครช่วยเลยอ่ะผมขอสิบผมขอสิบออเดอร์ได้ไหมอ่ะช่วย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 สิบออเดอร์เดี๋ยวผมลงแล้ว เดี๋ยวโทรหาลูกน้องหน่อย เดี๋ยวคุยเรื่องสระแก้วแป๊บหนึ่ง มาขอกำลังใจหน่อยนะ ขอกำลังใจหน่อยห้าสี่สามสองหนึ่งเร็ว เซรั่มเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดคนแล้วเร็ว บอสคนเก่ง ตื่นก่อนนอนทีหลัง ขอบคุณครับ ก็จริงๆอ่ะตื่นก่อนนอนทีหลังทุกคนไปกดติดตามผมด้วยเร็วๆเร็ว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 ไหนไหน ใครจะให้กำลังใจในการกดตะกร้าเนาะ ราชบุรีดีนะครับ ผมว่าราชบุรีอ่ะเป็นคนมีสติมาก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 เป็นเด็กที่มีสติ เป็นเด็กที่มีสติมากๆอืม อ่างทองก็ดีครับเดี๋ยวขอจ้องอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์แล้วขอจ้อง ผมยังไม่เคยหยิบกระดาษมาโน้ตเลยขอบคุณครับคุณน้อง ผมขอจ้องนิดนึง วันชุดว่ายน้ำเนี่ยผมว่าผมจ้องได้เลยอะ recap ได้เลยอะ จะเห็นรอยออกมาแล้ว สกลนครขอผมไปดูย้อนหลังก่อนได้ปะ ทุกคนเหลือขอห้าออเดอร์เร็วเดี๋ยวผมขออนุญาตลงแล้วห้าออเดอร์แล้วลง ได้ไหมขอเป็นของขวัญวันเกิด วีนา recap ไปแล้วครับว่าวีนาก็ ก็สวยเหมือนเดิม แฟนคลับวีนาก็ชอบให้ผมวิจารณ์พอวิจารณ์เสร็จแล้วก็กลับไปนอยแล้วพอกลับไปนอยก็กลับไปอะไรกันก็ไม่รู้ อืม ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปนอยหรอกครับการต่อสู้ยังอยู่อีกยาวไกล ทุกคนก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้าง หรือไม่ก็ขึ้น แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้น ขอบคุณครับคุณน้อง ยืนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วอาจจะขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีใครขึ้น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 ทุกวันอ่ะอืมไม่มีหรอกทำงานมายี่สิบปีในวงการนางงามไม่มีหรอก ทุกคนรีบไปกดตะกร้าหน่อยไม่มีหรอกครับไม่มีไม่มี กีกี้สวยมาก อ่ะต้องยอมรับว่ากีกี้ดูดีขึ้นนครนายก บอลไม่เอามิสคเมมาในสังกัดแล้วนะครับ อ่ะ ถ้า ถ้าให้คุณพิมพ์คำนางงามที่แบบอุ๊ยว้าวในวันนี้ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยเก่งจังว้าวคุณให้ใครพิมพ์มาเอาแบบยุติธรรมนะ ผมให้นครศรีวีนานครศรี วีนาชุดเดินยาก อืม คือตัววีนาไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาเรื่องเครื่องแต่งกายวันนี้ก็นิดนึงนิดนึง <coughs> นิดนึงเพราะว่าชุดแบบเนี้ย มันจะทำให้เราอะใช้มือโพสไม่ได้ ใช้มือโพสไม่ได้ แล้วชุดแบบนี้มันจะไม่เห็นขา เสน่ห์อาจจะอยู่ที่ขาเวลาผ่าหรือเดินเนี่ย แล้วก็เวลาโพส คือมันไม่สามารถที่จะแบบแนบแนบมือลงไปที่ เหนืออ่าบริเวณสะโพกหรือเหนือเข่าได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะชุดแหละ นครศรีธรรมราช อุตรดิตถ์เดินเหมือนลอยมาใช่อุตรดิตถ์วันนี้โซเซ็กซี่มาก ชุด glitter เยอะๆชุด glitter เยอะๆดูมีความเป็นวาไรตี้แอบเซ็กซี่ผ่าลึกมากๆคนหุ่นดีๆผ่าลึกๆอ่ะ ผมว่าแบบสวยเลยอ่ะมันสวยขึ้นมาเองอ่ะ มันสว่างมันวาบ มันวาบ เอา เพชรบุรีดีขึ้นครับ บอสเห็นคนมง นี่คำถามแปลกนะ บอสเห็นคนมงนอกจากวีนาไหม อันนั้นคุณเห็นใช่ไหมแต่ผมอะยังฮะยังไม่ให้ใครใดๆทั้งสิ้น สงครามนี้ยังไม่จบฮะอย่านับศพทหาร ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์ครับ ยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์จริงๆยังมีเวลาอีกสองอาทิตย์ ผมจะเป็นคนพูดตรงนะ ผมจะเป็นคนพูดตรง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะฟังผมผมก็พูดตรงนะอืม ผมก็พูดตรง ลำปางผอมลงเยอะมากและสวยขึ้นเยอะเออ อันนี้คือสิ่งสำคัญ อันนี้คือสิ่งสำคัญ แพรวเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ย แพรวพลอยวีนา เหมือนกับเหมือนกับ แบบเหมือนกับวิ่งมาอยู่แบบทุกคนจะเอ้ยเชียร์แบบแบมแบมแบบตัวท็อปตัวท็อปอะไรเงี้ยก็ยังคงท็อปอยู่นะเพียงแต่ว่า คนมาสะกิดหลังเยอะมาก เพราะว่าคนมาสะกิดหลังเยอะมาก บางทีความสวยก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ มันต้องเสี่ยง ลำปางจะเข้าท็อปสิบแปดไหมตอบไม่ได้ครับ สะกิดยังไง สะกิดก็คือ นางงามที่แบบอาจจะไม่ใช่อยู่แถวหน้าตอนแรกตอนนี้มันมาใกล้มากอะเขาเรียกว่าหายใจลดต้นคอกันนะ เข้าใจป่ะอืม มันต้องหนี ตรังจำได้ลองหนึ่งก็มาแทนผมก็ไปดู ลูกจำได้คมเข้ม สระแก้วพูดไปแล้วนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะขอคุยกับน้องนิดนึงเนี่ยแล้วเอาเจ้าหน้าที่ของผมเข้ามาคุยด้วย เอา มือซ้ายมือขวาของผมเข้ามาคุยด้วย เออตัวเต็งประมาทเกินมันก็ไม่ถึงกับประมาทเกินหรอกครับเพียงแค่ว่า บางคนเนี่ยเขาเป็นนักสู้แล้วก็เทหมดหน้าตักไปเรื่อยๆมันเหมือนเล่นการพนันน่ะมันเทหมดหน้าตักไง มีอะไรก็ ทุ่มวะไหนๆก็ไม่ได้แล้วลองดูที่ใส่หมดกระเป๋าตังค์เนี่ยได้ไหมมันมันดูแปลกไงมันดูแปลก ผมอยู่ภูเก็ตครับ ตรัง ควรปรับอะไรไหม ผมว่าสิ่งที่น่าควรปรับก็คือต้องทำให้ตัวเองโดดเด่นโดยทำให้ทุกคนจำตัวเองให้ได้ บอสหวังมงสามไหมบอกแล้วไงไม่มีไม่ได้หวังไม่ได้มีแฮชแท็กไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ใส่ใจ ทำให้ดีที่สุดจบเท่าไหร่เท่านั้น รอบชุดว่ายน้ำได้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคุยให้ ทุกคนอีกหนึ่งออเดอร์สุดท้ายมา หนึ่งออเดอร์สุดท้ายเที่ยงคืนแล้วทุกคน ไม่ทันแล้ว หมดแล้วมั้งเนี่ย เร็วๆออเดอร์สุดท้ายห้าสี่สามสองหนึ่ง ไม่เอาเดินเหมือนหุ่นยนต์ต้อง brief กันนะ ก็คือทุกคนอยากให้มีผมอยากให้มี energy มากกว่านี้ เดี๋ยวผมต้องส่ง Miss Universe เอาผมผมไปคัดลอกลิงก์มาแล้วเดี๋ยวผมต้องส่ง Miss Universe รอบ final ให้ดู แม่ผมอยาก ผมอยากประชุมน้องเจ็ดสิบเจ็ดคนสักสามชั่วโมงเดี๋ยวต้องหาเวลาก่อน เราจะเปิด Miss Universe บางปีให้ดู ไม่รู้ใครไปวาง character Miss Universe จะต้องแบบ เอิงเอยอ่ะ เป็นเจ้าหญิงเป็นองเอยเป็น เป็นอะไรเงี้ย เออ สั่งแล้วห้าขวด ไปไหนดูซิมีไหมห้าขวดตึงเย้มาแล้วจริงๆห้าขวด เร็วทุกคนห้าขวดมาหรือยังอุ๊ยมาแล้วจริงๆด้วยเอาใครอยากให้มาอีกเร็ว ใช่เดินคล้ายเชนิสใช่ก็สวย ตอนนี้ของเราไม่ค่อยยอมเดินแบบนั้นกันนะ เดิน play safe เดิน play safe มาก พูดก็ play safe เดินก็ play safe แต่งตัวก็ play safe อืมมงแรกแกนกับมงสาม เอ็ม ยู อันไหนจะมาก่อนไม่รู้จริงๆใช่ใช่ใช่ลุงจ่อยประมาณนั้นส่วนสระแก้วนี่จะต้องบอกน้องแล้วว่าเออจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะอืมจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วไม่รู้ว่าทานอะไรหรือเปล่าวะทุกคนไปกดตะกร้าหนึ่งออเดอร์สุดท้ายยี่สิบสามเหรอครับยี่สิบสามไม่น่าจะพังอะครับ <laughs> ผมมีวิธียี่สิบสามไม่น่าจะพังแต่อีเวนต์ย่อยอย่างเงี้ยมันจะเห็นเรื่อยๆไงยี่สิบสามไม่น่าจะพังบอสคิดยังไงอ่าเนี่ยคุณ เอช เค ยู เอ็น เออนั่นแหละหรือเปล่าแต่ผมไม่อยากพูดไงมันไม่ดีแล้วคือบ่ได้ <laughs> พื้นเวทีลื่นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาจัดการครับ <coughs> ลื่นอย่างแรงครับมีคนเอาน้ำยาขัดมันไปทานึกว่ามันมันแล้วมันเงาแล้วเวลาถ่ายทอดจะสวยตายแล้วเหมือนวางยานางงามทั้งกองนครศรีสงสารนางงามลำปางสวยขึ้นนะครับลำปางสวยขึ้นด้วยและผอมด้วยชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำในฮอครับไปเร็วๆห้าสี่สามสองหนึ่ง